ต่อกันที่ตำรวจสายตรวจที่นครพนมค่ะตามไล่ล่ารถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดคันนี้ขี่เข้าไปในชุมชนแล้วก็หักเลี้ยวเข้าซอยแบบกระทันหันตำรวจหักตามไม่ทันไปชนเข้ากับบ้านของชาวบ้านแล้วก็ไปทับเด็กชายอายุ6 ขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณไพศาล รัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ตำรวจ ต้นไผ่อ่ะ
ย้อนไปดูวินาทีชีวิตเสียงชาวบ้านและเด็กชายอายุ 6 ขวบร้องด้วยความตกใจ หลังรถยนต์สายตรวจสภ.เมืองนครพนมคันนี้ชนเข้าอย่างแรงที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนเมืองเก่าหมู่ 2 ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนมจนผนังบ้านทะลุโอ่งน้ำขนาดใหญ่แตกและรถจักรยานยนต์เสียหาย และที่น่าสลดคือเด็กชายอายุ 6 ขวบที่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านถูกรถชนจนไหปลาร้าหักมีบาดแผลตามร่างกายก่อนตำรวจรีบนำร่างส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
น้องก็นั่งเล่นค่ะ
นั่งเล่นคนเดียวเหรอ
ค่ะรถที่ชนมานะคะลูดมอเตอร์ไซค์จากทางนู้นแล้วเด็กนั่งอยู่ทางนี้นะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มา ทับเด็ก
อืม
ตัวงอกองไปเลยอะค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปนะสองคนจากสองคันคันละสองคน
อืมอืม
คันหนึ่งนะหลุดไปแล้วอีกคันหนึ่งนะมันวกกลับเข้ามาทางบ้านแต่ว่ารถตำรวจก็เลยไล่คันที่เข้ามารถตำรวจก็มาก็เห็นแต่รถตำรวจก็จอดอยู่ตรงนั้น
โอ้นะเราเห็นเหตุการณ์เนาะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นขณะรถยนต์สายตรวจไปพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย2คันซ้อนท้ายกันมา4คนหนึ่งในนั้นมีรูปพรรณสันฐานคล้ายกับผู้ต้องหาค้ายาเสพติด ส่วนรถจักรยานยนต์ทั้ง2คันเมื่อเจอตำรวจก็ส่อพิรุธกลับเร่งเครื่องหลบหนีจึงมีการไล่ล่าเข้ามาในหมู่บ้านเกิดเหตุ แต่รถจักรยานยนต์ได้เลี้ยวหักเข้าซอยกระทันหันทำให้ตำรวจที่ขับรถสายตรวจหักตามไม่ทันไปชนเข้าอย่างจัง โดยผู้กำกับการสภ.เมืองนครพนมยืนยันจะเยียวยาผู้เสียหายเต็มที่ส่วนตำรวจที่ขับรถจะต้องถูกแจ้งข้อหา
เบื้องต้นเราจะแจ้งขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บก่อนนะครับถ้าสาหัสก็ต้องดำเนินการ แจ้งข้อกล่าวหาเป็นขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
แม้เกิดเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ไม่ลดละต่อมาได้มีการไล่กล้องวงจรปิดตามไปจับวัยรุ่นทั้ง4คนได้ที่ห้องพัก โดยเจ้าตัวอ้างว่าก่อนเกิดเหตุได้ชักชวนกันไปกินข้าวระหว่างทางเจอรถยนต์สายตรวจทำให้เกิดความกลัวเพราะรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งท่อเสียงดังกลัวเดินยุด และจากการตรวจสอบปัสสาวะทั้งหมดเป็นฉี่สีม่วงก่อนคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย ไพศาล รัตนบันเทิงประเด็นเด็ด7 สี รายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ